สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับ และก็ผมยังคงอยู่ในงาน Motor Expo ครับ มาที่บูธของ Mitsubishi Motors นั่นเองนะครับ เป็นทุกปีครับว่า Mitsubishi Motors เป็นอีกหนึ่งในค่ายรถสำคัญของประเทศไทย ไม่ว่าจะมีความยาวนานมาในตลาดรถยนต์บ้านเรา และที่สำคัญนี่นะครับ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอครับ และวันนี้ผมอยู่กับคุณยอดชาย ซื่อวัฒนากุลนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการใหญ่สำนักการสื่อสารของบริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยใน BTimes กันนะครับ สวัสดีครับยอดชายครับ
สวัสดีครับคุณบัญชาครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้เจอเจอกันในงานนี้นะครับ
ครับยินดีมากเลยครับ
ต้นปีมาจนถึงขณะนี้นะวงการรถยนต์ก็พูดนะครับว่า
ครับ
มันก็มีตัวช่วยตัวเปลี่ยนเกมเยอะมากเลยตลาดภาพรวมตรงนี้ในมุมมองของพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ฮะ ก็โดยภาพรวมผมเรียกว่าก็ดีขึ้นเนาะก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับคนก็มีการปรับตัว
อืม อืม อืม
มีการผ่อนคลายในเรื่องของมาตรการ
ครับ
นะครับโดยรวมเรียกว่าดีขึ้นดีขึ้นนะครับเพราะว่าผมว่าปีปีปีก่อนนี้แบบแย่สุดๆแล้วนะครับก็ดูจากตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยก็ตลาดก็โตขึ้นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ อ๋อ
นะครับโดยภาพรวมนะครับแต่ยังไงก็ยังคงต้องลุ้นต่อสำหรับช่วง
ครับ อ่า
quarter สุดท้ายของปีครับพี่
ครับ เพราะจำได้ว่าตอนต้นปีเนี่ยทุกค่ายต่างพร้อมใจกันบอกว่าอาจจะแค่ตัวเลขหลักเดียวด้วยซ้ำไปแต่ว่าตอนนี้คือขึ้นมาเกินสองหลักแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ก็ยังดีที่เรียกว่าสถานการณ์มันคลี่คลายลงไปบ้างนะครับก็ยังสามารถขยับขยายได้มากขึ้นนะครับก็สู้ต่อไปครับผม
สู้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นการสู้ต่อไปของมิตซูบิชิในช่วงของที่เหลือของปีนี้นะครับแล้วก็จะมองภาพรวมกันทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับเป็นไปตามเป้าหมายที่เราคิดไหม
ครับ ครับ ก็คิดว่าก็ยังอยู่ในแผนนะครับก็อย่างคุณบัญชาจะเห็นว่าเราก็พยายามเจาะในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของลูกค้า
ครับ
นะครับเรื่องของการพฤติกรรมในการใช้รถของลูกค้านะครับซึ่งก็จะเป็นที่มาที่ไปในการที่เรา
อ่าฮะ
decorate booth ในวันนี้นะครับซึ่งเราแบ่งเป็นสามโซน
อ่า ครับ
นะครับในโซนของเอ่อมอเตอร์สปอร์ต
อ่าฮะ
ในโซนของไลฟ์สไตล์นะครับในโซนของเทคโนโลยีอย่างมอเตอร์สปอร์ตเนี่ย
อืม อ่าฮะ
ข้างหลังเรานี่ก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจนะครับเมื่อช่วงต้นปีเราคุยกันว่า ralliart กำลังจะกลับมานะครับหวนคืนสู่วงการเอ่อมอเตอร์สปอร์ตนะครับอันนี้เราเพิ่งกลับมา
อันนี้เลยนะ <laughs> ใช่ ถูกต้อง ครับ อืม โอ
จากการแข่ง้ขัน Asia Cross Country Rally
อ่า
นะครับซึ่งจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครับ
จากบุรีรัมย์ไปเข้าเส้นชัยที่เสียมเรียบกัมพูชานะครับแล้วเราจบมาเนี่ยเราเราเราหยุดไปสิบสามปีใช่ไหมครับนี่เพิ่งกลับมาแล้วเรากลับมาด้วยชัยชนะอันดับหนึ่ง
กัมพูชา ใช่ อืม จริงฮะโอ้โห
ใช่ครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราแบบภาคภูมิใจมากนะครับด้วย
อืม อืม
ดี เอ็น เอ
อ่าฮะ
นะครับเอ่อของ ralliart นะครับก็ไม่ทำให้พวกเราและกองเชียร์ผิดหวังนะครับอันนี้ก็ได้หนึ่งอันดับหนึ่งกลับมาก็เป็นที่ดีใจภาคภูมิใจ
ครับ ครับ ถือว่าเหนือกว่าเป้าหมายไหม
เหนือกว่าความคาดหมายมากนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยก็ทำจากเป็นรถเป็นรถ base car เป็นรถที่เราขาย
ครับ ขายทั่วไป
ใช่ครับเป็นรถพิกอัพไทรทันที่เราทำขายนะครับมีการ
ครับ
modify ไม่มากนะครับหลักๆคือลดน้ำหนักนะครับก็มีการเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับแล้วประตูทั้งสี่บานให้เป็นวัสดุเป็นคาร์บอน
อืม ใช่
นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเราก็ไม่ modify อะไรมากนะครับเราแค่เอ่อถ้าที่คุยกับ
อืม
engineer มาคือเขาบอกเขาพยายามแบบ keep ไอตัว torque ตัวแรงบิดให้มัน
อ๋อ torque อืม
กว้างขึ้นยาวขึ้นนะครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นแรงม้าเนี่ยไม่ได้แบบไม่ได้
ครับ
significant ในการที่ทำตรงนั้นมาแล้วก็มีการปรับปรุงในส่วนของตัวช่วงล่างก็ตามแล้วก็เบรกก็ตามให้มันเหมาะสมกับการแข่งขัน
ครับ อ่า อื
แรลลี่นะครับแล้วก็ผลงานที่ออกมาก็เหนือความคาดหมายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันให้กับลูกค้าของเราว่าไทรทันที่เราใช้
มครับ ใช่ อืม
นะครับที่เราขายกันอยู่เนี่ย
ครับ
มันอึดจริงๆมันสมบุกสมบันไปได้ทุกที่จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งเพราะเรามองว่าสนามแข่งเนี่ยมันเป็นเหมือนห้องแลบของพวกเรา
สมบุก ครับ จริงอืม
นะครับแล้วเราก็เก็บข้อมูลนะครับข้อดีข้อด้อยนะครับแล้วก็นำมาพัฒนาแล้วก็เอามาใส่สู่รถยนต์ที่เราจำหน่าย
ครับ
นั่นเอง
ในขณะเดียวกันข้างหลังผมเนี่ยมันก็ดูจะสุดวิเศษในการดีไซน์มากๆเลย
อ่า ครับ
ก็คือรถอะไรครับที่เรานำมาโชว์เนี่ย
อันนี้จะเป็นสำหรับการแข่งขันในทางเรียบนะครับก็จะเป็นรถที่เราจะลงแข่งในส่วนของรายการชื่อ
อืม
Thailand Super Series
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็น Circuit Race นะครับเป็นทางเรียบจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เราอันนี้เราเราเราไม่ได้ทำทีมอันนี้เองนะครับอันนี้เป็นการเราให้ความสนับสนุน
อ่าฮะ อ๋อ
กับทีมที่เขาใช้รถ Mitsubishi ในการแข่งขัน Thailand Super Series นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มสนับสนุนในปีนี้นะครับเรามีหนึ่งทีมที่เราสนับสนุนเข้าไปนะครับชื่อทีมว่า
ครับ อา
Liqui Moly เอ เทค นะครับมีหนึ่งคัน
อา แล้วก็มาถึงคันที่สองที่เราคุยตรงนี้ครับ
ครับผมอันนี้ก็จะทำโดยทีม
ฮะ
ที ที Motorsport นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรถที่จะใช้แข่งในปีหน้าใน
อ่าฮะ
Thailand Super Series เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเราก็จะมีทางเรียบเนี่ยสองคันที่เราให้การสนับสนุนกับทีมไปนะครับอันนี้ก็เพื่อเป็นการที่เราจะได้เข้าถึงนะครับลูกค้านะครับสายที่ชอบ
ครับ สองคัน อืม
Circuit Race ชอบทางเรียบนะครับแล้วก็จริงๆก็คือเราเราอยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าถึงกับกลุ่มลูกค้าในกลุ่มที่
Circuit Race อ๋อ
younger ยังกลุ่ม
Younger รุ่นใหม่ๆหน่อยอืม
รุ่นใหม่หน่อยนะครับเพราะอย่างพวกทางฝุ่นเนี่ยถ้าเกิดแฟนๆตัวยงเราเลยเนี่ยก็ผมว่าน่าจะอายุ สี่สิบ บวกนะครับตั้งแต่สมัยตัว
ครับ
Dakar Rally นะครับแล้วผมก็แต่ผมก็หวังว่าด้วยการที่เราไปแข่ง
ใช่
เอ เอ็กซ์ ซี อาร์ ก็ตามนะครับการที่เรามา
อ่าฮะ
เล่นใน Thailand Super Series ก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะทำให้เราเนี่ยได้เป็นที่รู้จักนะครับของแฟนๆ
ดีด้วย อ๋อ
นะครับในกลุ่มที่กว้างมากขึ้นครับพี่
ครับงั้นปีหน้าเราก็จะเห็นตัวนี้นะครับได้สำแดงเดชใน
ถูกต้องโลดแล่นอยู่ใน Circuit Race นะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูผลงานกันต่อไปครับผม
Circuit Race มากขึ้น การตกแต่งนี่คือเป็นของทางด้านเจ้าของรถเขาว่าไปเลย
ใช่ทางทางทีมเขาเป็นคนจัดการนะฮะครับ
ครับนะนี่คือสองคอนเซปต์สำคัญสำหรับงานปีนี้ของบูธเรานะครับ
ครับ
แต่แน่นอนครับว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่สำคัญในแง่ของวงการรถยนต์แม้แต่มิตซูบิชิด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ
การนำเอารถรุ่นใหม่ๆ ที่ นำเสนอให้กับลูกค้าผู้บริโภคลักษณะครอบครัวก็มีอยู่ในงานนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
เช่นอะไรครับ
ในส่วนของไลฟ์สไตล์นะครับ อย่างที่คุณบัญชามองไปเนี่ยจะเห็นว่าเรานำรถในหลากหลายโมเดล
อ่า ครับ
นะครับมาตกแต่ง
อืม
นะครับให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้า
อ๋อ
อย่างเช่นเราอาจเห็นว่าบางท่านแบบมีชอบการกางเต็นท์
ใช่
นะครับหรือเล่น outdoor activity อย่างเช่นแบบพายลงพายเรือ
เออ
นะครับเป็นพวกคายงคายักอะไรพวกนี้ก็เป็นเป็น surfboard โทษที
อ๋อ
นะครับก็ว่าไปเราสามารถ
อืม
รถเราสามารถ fit in กับ
ครับ
ไลฟ์สไตล์แบบนั้น หรือแม้กระทั่งแบบว่าขนเป็น
อ่าฮะ
mountain bike
อ่าอย่างเงี้ยอืม
อ่าอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับก็ไปได้กับตัวรถกระบะนะครับอันนี้อย่าง
อ๋อ
Xpander เราก็มีกลุ่มที่เป็นทาสหมาทาสแมว
อ่าใช่
Pet Lover นะครับ
น้องมงน้องหมานี่ชอบมาก
เราก็มีการ turn รถของเราเนี่ยให้ลูกค้าเห็นเป็นไอเดียว่าเอ้ยรถรุ่นนี้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบนี้นะถ้าคุณเป็นแบบนี้
อ่าฮะ ไลฟ์สไตล์แบบนี้ อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวเลือก
ครับ
ที่เรานำเสนอ
อ๋อ
นะครับแล้วก็วันนี้ครับในโซนเทคโนโลยีเนี่ย
ครับอืม
เราก็มีนำเสนอด้วยกัน สอง รุ่นนะครับผมขออนุญาตแนะนำด้วยตัว
อ่า
Pajero Sport นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวปรับปรุง
Pajero Sport อืม ครับ
เพิ่มเติมขึ้นไปอีกเป็นรุ่น
อ่า
เอ็ม วาย ยี่สิบสามนะครับ
ครับ
Model Year ยี่สิบสาม
อืม
ซึ่งปกติเนี่ยฟีเจอร์เดิมเนี่ยมันอัดแน่นอยู่แล้วแต่นี่เรา
อืม
enhance เพิ่มเข้าไปอีก
โอ้โห
นะครับก็มีเริ่มตั้งแต่ในส่วนของตัวตัว lumbar support นะครับเป็นควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับก็จะมาหนุนหลังคนขับนะครับเพื่อให้ความแบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ครับ ไฟฟ้า อืม อ่าฮะ
นะครับอีกอันนึงก็คืออันนี้ดีมากนะครับเป็นระบบฟอกอากาศอัจฉริยะ
โอ้เยี่ยม
นะครับ Nano อี เอ็กซ์ นะครับซึ่งก็จะกรองได้แบบว่าอากาศได้บริสุทธิ์จริงๆนะครับก็ให้ทุกการหายใจของเราเนี่ยมั่นใจได้นะครับอันนี้เป็น
อืม ครับ ปลอดภัย
Nano อี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมก็ในส่วนของเรื่องเครื่องเสียงนะครับก็เป็น
เครื่องเสียง
Premium Audio
โอ้
พร้อมลำโพง แปด จุด
อา
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราเติมเข้าไปนะครับส่วนฟีเจอร์เดิมๆที่มีอยู่แล้วระบบความปลอดภัยครบครันรอบตัวเนี่ย
ครับ อืม
มีอยู่แต่นี่คือ สาม ฟีเจอร์เด่นๆหลักๆที่เราเพิ่มเติมเข้าไป
อา ครับ
ในเอ็ม วาย ยี่สิบสามของตัว
อ๋อ
Pajero Sport
ครับ
นะครับ
ซึ่งจะพบได้ในงานนี้อะเนี่ย
ถูกต้องครับผม
อ๋อครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งในโซนของเทคโนโลยี
ครับ
คงต้องพูดถึง Outlander พี เอช อี วี นะครับ
อานี่แหละครับ
ซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็มาพร้อมกับคอนเซปต์ของ Dendo Drive House นะครับซึ่งอันนี้ฟังดูแล้วอาจจะไม่ได้เป็นคอนเซปต์ใหม่
ครับ อืม
นะครับแต่ผมเรียกว่าวันนี้เราเอื้อมถึงเราจับต้องได้จริงๆเพราะจากเมื่อเมื่อปี
อืม
สอง ปีก่อนเนี่ยที่เราได้นำเสนอไปอันนี้มันฟังดูค่อนข้าง conceptual นิดนึงเพราะเนื่องจากว่าณวันนั้นเนี่ยตัวค่าอุปกรณ์ค่า
ใช่
device ไอตัวที่เราเรียกว่า
อืม
bidirectional chargers เนี่ย
ครับ
ราคามันค่อนข้างสูงมาก
สูงมากเลย
นะครับแต่วันนี้เนี่ยมีอยู่ที่นี่
อา
นะครับแล้วก็ราคา สองแสนเก้าหมื่น บาท
โอ้
นะครับ
ครับ
แต่ลูกค้าที่จับจองและซื้อ Outlander พี เอช อี วีในในงานในครั้งนี้นะครับสองแสนเก้าหมื่น
ครับ อะฮะ
ตัวนี้เราแถมให้ฟรีเลย
จริงอะ
bidirectional charger
แถมให้ฟรีเลยเหรอ
ถูกต้องครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวแลกเปลี่ยนพลังงานนะครับเพราะตัว
โอ้โฮ ครับอา
bidirectional charger เนี่ยถ้าเป็นใช้งานปกติเนี่ยก็คือเขาจะทำหน้าที่จ่ายไฟ
ใช่
ใช่ไหมฮะเข้าไปชาร์จ
ครับ
นะฮะแต่ด้วยชื่อที่มันบอกว่าเป็น bidirectional
By the way
คือมันสามารถไปกลับได้
อา
ในกรณีฉุกเฉินสมมุติว่าไฟดับนานๆอย่างนี้ฮะคุณบัญชา
อาครับอืมครับ
เราต้องการไฟสำรองต้องการเครื่องปั่นไฟผมพูดอย่างนั้นแล้วกัน
ถูก
ไอ้ตัวนี้เสียบเข้ากับรถเหมือนเดิมเหมือนตอนชาร์จแต่สามารถดึงไฟ
อะฮะ อืม อืม
เอามาใช้ในบ้านได้
โอ้โฮ
นะครับโดยตัว bidirectional charger ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มแรง boost กำลังไฟ
อา
นะครับ จากปกติเนี่ยอย่างในรถเนี่ยมันจะจ่ายไฟได้แค่ ร้อยห้าสิบ วัตต์
ใช่ครับอืม
แต่ในบ้านเราใช้มากกว่า ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัว
ถูกต้อง
bidirectional charger จะทำหน้าที่นั้นในการขยายกำลังไฟนะครับเพิ่มเข้าไป
อืม อืม เออ โอ้โฮ
แต่คราวนี้เราก็ไม่ได้คิดแค่นั้นแค่ bidirectional charger เรามองว่าเต็มระบบของ
ครับ
Dendro Drive House Concept
อืม
เราเริ่มจากว่าพลังงานที่เราได้เนี่ยเราอยากได้จากธรรมชาติด้วย
ครับ จริง
เริ่มจากโซลาร์พาเนลเลย
อา
นะครับซึ่งตัวนี้เป็นพลังงานธรรมชาติเราได้ฟรีใช่ไหมฮะในเสร็จตรงแผงนี้เนี่ยเเราก็มี
อา
partner
อืม
นะครับซึ่งพร้อมที่จะให้ส่วนลดพิเศษ เจ็ดหมื่น
ครับ
บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อ Outlander พี เอช อี วี ในงานด้วยเช่นกัน พร้อมกับผ่อน
โอ้
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนอันนี้คือในส่วนของตัวระบบโซลาร์พาเนลนะฮะสำหรับลูกค้าบางท่านที่ยังไม่มีระบบนี้
โอ้โฮ ครับ อืม
ก็จะได้แพ็กเกจนี้
ไปด้วย
ไปด้วยนะครับก็เห็นว่าคุ้มค่าแล้วก็ผมว่ามันอยู่ในช่วง
อืม
transition
ครับ
ของระหว่างรถสันดาปภายในไปสู่รถ
อะฮะ
อี วี
ไฟฟ้า อืม
แล้วก็ตรงนี้เรากำลังคุยเรื่องของตัว carbon neutral
ครับ
เราก็พยายามลดพยายาม balance ในส่วนของว่าไอเสียที่ถูกคายออกมา
ใช่
เพราะถ้าเห็นถ้าเห็นว่าถ้าทั้งเต็มระบบเนี่ย
อ๋อ อะฮะ
เรามีโซล่าพาเนลใช่ไหมครับ
อา ครับ
เก็บผลิตไฟขึ้นมาเราไปเก็บไว้ใน
ใช่
home battery
อะฮะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ผ่านตัว bidirectional charger
ครับอืม
แล้วก็ไปที่รถ
ไปที่รถ
ใช่และยามฉุกเฉินก็สามารถเอาไฟจากรถ
กลับมา
มาได้ถูกไหมฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเก็บไฟไว้
อา ใช่
ตอนคืนเรามาชาร์จเราไม่ได้ใช้ไฟจากการไฟฟ้า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่อืม
มากน้อยคือเราก็ใช้ไฟจากตัวเนี้ยจากโซล่า
ตัวนี้เข้ามา อา
เข้าไปและส่วนส่วนที่เหลือที่ขาดก็ค่อยไปจ่ายซึ่งจะเห็นว่ามัน
อะฮะ
save นะ
ครับโอ้โฮ
ครับ
นี่รถ ร รักโลกเลยนะครับเนี่ย แล้วก็เกิดขึ้นกับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลย
ถูกต้องครับ
ครับโอ้โฮประทับใจสำหรับใครที่มาแน่นอนที่บูธแห่งนี้
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าโปรโมชันโดยทั่วๆไป
ครับ ครับ
ภาพรวมทั่วๆไปของรถแต่ละรุ่นที่ Mitsubishi มอบให้ในปีนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ก็เอาง่ายๆเลยครับก็น่าหลักๆก็น่าเป็นเรื่องของเอ่อตัวดอกเบี้ย
อัตราดอกเบี้ย
นะครับจากสถาบันการเงินที่เอ่อเป็น partner ของเรานะครับ
ครับ
เอ่อผมไม่แจ้งเป็นรายโมเดลแล้วกันครับคุณบัญชาเริ่มต้น
อะฮะ
ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นมาคุยกันมาคุยกัน
อา อืมครับ งั้นสตาร์ตดอกเบี้ยต่ำๆ
นะครับ
อุ่นใจ
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับแล้วก็ต้องรีบมาในงานนี้ด้วยแม้แต่ถ้าไม่ถามก็ไม่ได้นะ
ครับ
เกิดใครไม่สามารถมาในงานนี้ได้ แต่อยู่ในช่วงเวลาการจัดงาน
ครับ
ดีลเลอร์ทั่วประเทศพร้อมให้โปรโมชั่นเหมือนกัน
ถูกต้องครับถูกต้องก็จริงๆผมอยากจะเชิญชวนให้มีการมาทดลองขับ
เออ
นะครับถ้าเกิดท่านใดสะดวกอยู่กรุงเทพหรือใกล้เคียงแวะมาที่งาน
ครับ
Motor Expo แห่งนี้ก็
ครับ
ยินดีครับยินดีเลยแล้วก็เพราะว่าเรามีเตรียมรถ Test Drive นะครับอยู่ที่ด้านนอกด้วยนะครับแล้วก็อยากให้มาได้สัมผัสนะครับเอ่อเรื่องของ
อา ครับ อา
ดี เอ็น เอ ของ Mitsubishi Motors ความเป็น Mitsubishi Motors นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือประสบการณ์
อืม อา ครับ
นะครับคือ experience หลังจากคุณได้ทดลองขับได้นั่งหลังพวงมาลัยของ Mitsubishi ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับผมมั่นใจว่าคุณจะเห็นถึงความแตกต่างนะครับสะดวกที่ที่นี่ก็เชิญที่นี่ได้ครับแต่ถ้าไม่สะดวกอยู่ต่างจังหวัดหรือไงก็ตาม
อา อืม อืม ครับ อา
สามารถทดสอบได้ที่โชว์รูม
อืม
Mitsubishi Motors ทั่วประเทศเลยครับ
ครับ ขอบคุณพี่ยอดชายมากนะครับ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ ครับโอ้
ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นต้องมาแล้วละครับสำหรับบูธของ Mitsubishi Motors ในงาน Motor Expo ปีนี้ แล้วก็อย่าลืมดีลเลอร์ทั่วประเทศจัดให้เหมือนกันนะครับสำหรับประสบการณ์การสัมผัส และแน่นอนที่สุดครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ Mitsubishi ต่อไปในอนาคตนะครับ ทั้งหมดนี้คือ BTimes ครับ แล้วพบกันใหม่นะฮะ สวัสดีครับ